ถ้าจะขี่มอเตอร์ไซค์มันต้องมีใบขับขี่ แต่เมื่อไม่มีใบขับขี่และยังขี่ไม่ได้ มันก็ต้อง adapt แบบนี้ค่ะ
รถแม่งโคตรเท่เลยอะ ไอ้น้องรถเท่ยังวะ
นี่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 รถอะไรคะเนี่ย
เฮ้ย มันคืออะไร จักรไซค์ไหมล่ะ
จักรสายเอาเป็นเป็นพันธุ์ผสมเหรอฮะ
เป็นแบบเป็นพันธุ์ผสมฮะก็ไม่ได้มีเครื่องยนต์ไงแบบนี้ไม่ต้องสอบใบขับขี่แบบนี้ขี่ได้เลยเพราะมันคือปั่นจักรยานถูกไหมแต่หน้าตามันเหมือนมอเตอร์ไซค์อะค่ะนี่เลยคุณตำรวจเนี่ยเห็นแล้วประทับใจจนต้องขี่ตามประกบแบบนี้เลยนะคะแล้วก็บอกว่าไอ้น้องรถแต่งได้เท่มากคือตอนแรกเนี่ยนะคะน้องก็หันไปยิ้มแต่แอบตกใจอุ๊ยอุ๊ยตำรวจทักอาจจะโดนอะไรไหมเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ตำรวจบอกไม่มีอะไรก็เห็นน่ารักก็ถ่ายคลิปเฉยๆนะคะบอกว่าหนุ่มน้อยรายนี้แว้นมอเตอร์ไซค์ในคราบจักรยานอยู่แถวแถวถนนเอกชัยชาวเน็ตก็ทึ่งค่ะบอกแหม create จริงๆเมื่อใจอยากขับแต่ยังทำใบขับขี่ไม่ได้ต้องจดลิขสิทธิ์แล้วแหละจักรไซค์
อืม นี่นะฮะเห็นบางทีบางทีคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านหรือว่าบางท่านนะฮะอาจจะเป็นขับเล็กๆอะอะไรเงี้ยนะขับในหมู่บ้านนะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าขับไปไหนใกล้ๆก็มีเหมือนกันนะ